อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ สวัสดีครับ อ่าอันนี้ จำปาดะพันขวัญสตูลนะครับ นิ่มมากนิ่มมากอ่าสุกสุกตั้งแต่เมื่อวานนะครับสุกตั้งแต่เมื่อวานแต่รอให้สุกดีหน่อยนะครับรอให้สุกดีนะครับ อ่าใบยังเขียวอยู่เลย นะครับจำปาดะพันขวัญสตูลนะครับ อ่าลูกแรกนะครับสำหรับปีนี้เดี๋ยวจะเทสดูก่อนนะครับสีเนื้อ เนื้อ หนาไหมสีสวยไหมนะครับความหวานใช้ได้ไหมนะครับ ใบยังเขียวอยู่เลยเนาะ สดอยู่เลยใบเขียวสดอยู่เลยเหี่ยวนิดๆอ่า อ่ะ สุก กดดูจะนิ่มนะครับอ่า นิ่มนิ่มแล้วแต่ถ้านิ่ม กลิ่นหอม ต้องให้นิ่มหน่อยนะครับถ้ากดนิ่มนิดนิดนี่อย่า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 รีบแกะนะครับให้มันสุกดีนะครับความหวานจะได้เพิ่มนะครับ อ่ามันเริ่มสุกหามหามนี่ทานได้แล้วแต่ความหวานจะน้อยนะครับความหวานจะน้อยนะครับ อ่า ผิวเห็นปุ๊บก็รู้ปั๊บว่านี่คือจำปาดะพันขวัญสตูล ผิวตึงมากนะครับหนาม เรียบหนามเรียบนะครับ นะครับอ่าเดี๋ยวจะแกะดูนะครับ
วัด
อ่ะ
วัด เอากิโลมันน้อยนี่ กิโลไฟฟ้า
จังเหรอ อ่า ไม่จำเป็นต้องใช้อีโต้นะครับจำปาดานี่เปลือกเขานิดเดียว มีดเหลาดินสอก็ได้แล้วนะครับ มีดเหลาดินสอก็ได้แล้วอ่ะ นะครับ อ่ะเฉือน
ตรงนี้กิโลได้ไหม
ลูกนี้เมื่อวานห้ากิโลเป๊ะนะครับ
เหรอ
อ่ะเดี๋ยวชั่งดูใหม่นะครับว่าน้ำหนักจะเหลือเท่าไหร่วันนี้
โอ้ลูกใหญ่มากเลย
อ่ะ
ทานได้กี่คนครับลูกนี้
ลูกนี้สิบคนได้สบายสบายเลยอ่ะ
สิบคน
น้องควัดเชือดเองหน่อย อ่ะ เอาจับถุงก่อนจับถุงก่อนเออลึบอ่ะ วางข้างบนถุงพลาสติกเลยเอาตากิโลหันไปทางโน้น ทางไหนเห็นไหม
เอาตามีสองมีสองตา
มีสองทางมีสองทางอ่า
อ่าลืมแล้วลืมแล้ว
มีสองด้านอ่ะกี่กิโล ดูดิ เอาน้ำหนักหายไป หนึ่งกรัมกว่าแล้วนะครับเมื่อวานห้ากิโลเป๊ะวันนี้เหลือ สี่กิโลแปดแปดสิบนะครับ
เอาหาย หายไปไหนบ้าง
อ่า น้ำหนักจะลดน้ำหนักจะหดหายนะครับจำปาดะแก่พอสุกนี้ ก็จะคายน้ำออกนะครับก็จะคายน้ำออก นะครับ อ่า เอาลงกิโล ขวางขี้อยู่ เอานะครับ อืม นะครับ ไม่จำเป็นต้องใช้อีโต้นะครับแค่มีดเหลาดินสอก็ผ่านแล้วนะครับ อ่า ไม่มีตำหนิเลยนะครับลูกนี้สวย สวยมากอ่า เดี๋ยวจะเฉาะให้ดูนะครับอ่า นะครับ เอามีดกรีดลงไป กรีดลงไปนะครับ ประมาณหนึ่งเซนไม่ต้องเยอะนะครับแล้วก็กรีด กรีดจากหัว มาหาก้น เอาตามยาวเลยเอา กรีด หนึ่งกรีด กรีดสองกรีด เอามาให้รอบเป็นสามกรีดอ่ะ หรือจะอีกก็ได้อ่ะ กรีดให้มันหลายหลายกรีดอ่ะ อ่ะ ใช้ได้ไหม อ่ะแย้มดูหน่อยแย้มดูหน่อยโว้ เห็นไหมเห็นไหม สีสวยเหมือนเดิมนะครับขวัญสตูลนี่สีสวยรับประกันสีสวย อ่ะ นะครับ พอเรากรีดแล้วยางจะออกมานะครับ เห็นไหม สีสวยมากนะครับอ่าเปลือก
โอ้สีส้มเลยครับ
สีส้มสวยมากนะครับเปลือก เปลือกบางนะครับพันนี้เปลือกจะบางขวัญสตูลนี้เปลือกจะบางนะครับ อ่า
อื
เห็นไหม
มยุ่ม
ยุ่มใหญ่มากนะครับ ลูกน้ำหนักเยอะนี่ยุ่มจะใหญ่นะครับยิ่งน้ำหนักเยอะเยอะลูกใหญ่นี่ยุ่มจะใหญ่เนื้อจะยิ่งหนานะครับ อ่า อาจจะออกมาเหลืองๆหน่อยแต่พอโดนอากาศนะครับ โดนอากาศแล้วสีก็จะเปลี่ยนเป็นสีส้มสวยมากนะครับ เอาละหนึ่งชิ้น อ๋อ พยายามจะแกะให้สวยเนาะอ่า มันไหลมันไหล อ่า เปลือกนี่ยังบางเหมือนเดิมเนาะ จากหัวไปหางหรือจากหางขึ้นหัวก็ได้ อ่ะไม่มีข้อจำกัดนะครับในการแกะจำปาดะ เอาละ เอาละ อืม เปลือก นะครับจำปาดะ พันขวัญสตูลนี่ เปลือก ด้านนอกจะเด่นมากนะครับแล้วก็ความหนาน้อยเปลือกบางนะครับเปลือกบางมาก เปลือกบางมากๆนะครับ เปลือกไม่หนา เอากันแต่เช้าเลยอ้าว อ้าว อืมเห็นไหม เห็นไหม หนามากนะครับ หนามากนะครับ ยุมใหญ่มากนะครับ อ่า ยุมใหญ่มาก
ส้มเลยสีส้มเลย
เหลืองออกส้มอ่า อ่า ยุมใหญ่มากอ่ะ ถ่ายรูป ถ่ายภาพนิ่งไว้ด้วย นี่คือซังนะครับ ซังนี้ทานได้ไหม ยังถูกไม่ดีนะถ้าถูกดีกว่านี้จะทานได้เลยนะครับ
ยังสุกไม่ดีอีกครับ
อ่าต้องให้สุกกว่านี้อีก นะครับให้สุกกว่านี้อีก โอ้ย อะไรจะขนาดนี้ ฝ่ามือผมดูเลย นะครับ ลูกเล็กน้ำหนักน้อย ยุมเขาจะน้อยนะครับยุมยุมเขาจะไม่ใหญ่นะครับ ยุมจะไม่ใหญ่ถือไปห่างๆตา อ๋อ
นี่บางลองยกดูสวยๆไหม
องอินองอิน
ถือขั้วถือขั้ว ถือวัน
จับตรงนี้หน่อยดิ
ไม่มีเป็นจับ อืมรอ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 
อ่า น่าทานมากนะครับแค่เห็นสีก็อยากจะทานแล้วนะครับ ดูยุมเขาดิ นะครับ อ่า เห็นยุมไหม
มันไหนอ่า
อ่า
ใช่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 
นะครับ
ครับ
เอามาดูนะครับเอายุมนี้ก่อน อ่ะ ไข่เป็ดไข่ไก่ไข่ห่านนี้ อ่ะ ไข่เป็ดไข่ไก่ไข่ห่านนี้หลีกทางให้หน่อย หลีกทางให้หน่อย อ่ะ เดี๋ยวมาดูความหนา ความหนาของเนื้อจำปาดะนะครับอ่ะ จำปาดะพันนี้เนื้อเขา ไม่เละนะครับเนื้อจะแห้ง แต่ก็ยัง
โอ
ฉ่ำน้ำอยู่นะครับอ่า
้
เนื้อหนามากนะครับเกือบจะหนึ่งเซนนะครับความหนา ความหนาเกือบจะหนึ่งเซนนะครับอ่า อ่าอันนี้ตามยาวมาอันนี้มันเราตัดตามขวางนะครับ ตัดตามขวางดูความหนาของเนื้อนะครับ บางท่านบอกว่าขนุนไม่ใช่นะครับเนื้อหนามากนะครับ ความหนาเนื้ออ่ะ ยังกับขนุนนะครับอ่ะ อ่ะนะครับน่าทานมากๆนะครับ น่าทานมากๆนะครับ อ่ะ นะครับไม่จำเป็นต้องใช้อีโต้หรือมีดพระนะครับ ผ่าจำปาดะเนี่ย แค่มีดเหลาดินสอก็พอแล้ว เม็ดเขาไม่ใหญ่นะครับเม็ดไม่ใหญ่ เม็ดไม่ใหญ่นะครับอ่า อ่ะ นะครับ
ไข่ไก่
จำปาดะทั่วไปนี้นะครับ ที่มีขายอยู่นะครับ เจ้าของเขาไม่กล้าผ่า นะครับให้เห็นหน้าตัดของเนื้อนะครับ เขาบอกว่าอ่ายังไง แห้งไม่เละแห้งไม่เละแต่ไม่สามารถตัด ให้เห็นหน้าตัดแบบนี้ได้นะครับ อ่าน้อยมากที่จะให้เห็นหน้าตัดได้นะครับ
รสชาติเป็นไงบ้างรสชาติ
อ้าวบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม นะครับหวานมันนะครับไม่หวานเยอะไม่หวานหยาดเยิ้มนะครับจำปาดะพันขวัญสตูลนี้หวานนะครับ อ่าหวานน้อย
ขาดขาด
อ่าหวานปานกลางไม่ใช่หวานน้อยนะครับหวานปานกลาง
ครับผม
ความหวานจะอยู่ที่ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้าบริกไม่เกินสามสิบบริกนะครับ อ่า
กัดอีกครั้งมา
อ่านะครับ
ไม่มีเส้นใยเลยใช่ไหม
ไม่มีเส้นใยเลยนะครับ
ไม่ต้องกลัว
จะไม่มีเส้นใยยืดนะครับ
ไม่ต้องกลัวก้าง
อ
อ๋อื
ม
คอเกตต้องเข้าแล้วอ่ะ
อืม
อ่า
อย่าให้เห็นฟันหักอ่ะ นะครับ จะหวานมันนะครับ
อืมหอมเลย
สำหรับ อ่านะครับคนที่ไม่ชอบกลิ่นแรงนะครับ ไม่ชอบความหวานนะครับ เดี๋ยวนี้ความดันเบาหวานเยอะนะครับแต่อยากจะทานนะครับ หลีกเลี่ยงนะครับไขมันในเส้นเลือดได้นะครับสำหรับจำปาดะปันนี้นะครับ อืม น่าทานมากนะครับ นะครับ ยังรับจองอยู่นะครับเปิดให้จองอยู่นะครับ
สนใจทำไงบ้างถ้าสนใจ
สนใจ สนใจนะครับ อ่าเข้ามา ที่เพจสวนพันไม้สตูลจำปาดะนะครับ เข้ามาที่ข้อความเพจสวนพันไม้สตูลจำปาดะนะครับ
อ่า
อ่าแล้วก็ สั่งเข้ามาได้เลยนะครับ
ราคานี้ไม่บอกเนาะทักเข้ามา
ราคาทักเข้ามาได้เลยนะครับอ่าแล้วแต่ขนาดนะครับจำปาดะเราจะขายตามขนาดนะครับ
อ่า ราคามี
ลูกเล็กลูกเล็กก็กิโลละร้อย ร้อยห้าสิบสองร้อยสองร้อยห้าสิบแล้วแต่ขนาดนะครับ ความพรีเมียมอยู่ที่ขนาดนะครับ อ่า ปกติทางสวนจะไม่ขายลูกเล็กนะครับ ปกติทางสวนจะไม่ขายลูกเล็กนะครับ เราเน้นลูกพรีเมียมนะครับเกรดพรีเมียมลูกใหญ่นะครับ ลูกต่ำกว่าสองกิโลนี่จะไม่เน้นนะครับที่สวนจะไม่ไว้นะครับ ขอบคุณมากครับสำหรับท่านท่านที่ติดตามนะครับขอบคุณมากครับ
อ่ามีโปรโมชั่นไหมบางคนที่กดไลค์กดแชร์ปีนี้
อ่า
อ่ายังไง
ปีนี้จำปาดะมีน้อยมากนะครับ
อ่า
จำปาดะมีน้อยมากนะครับเพราะฝนทิ้งช่วง แป๊บเดียวนะครับเดือนเดียวนะครับจำปาดะออกมาน้อยมากปีนี้นะครับ อ่า สำหรับท่านที่จองเข้ามาแล้วนะครับเราจะจัดส่งให้ก่อนนะครับตาม ออเดอร์ตามยอดที่สั่งเข้ามานะครับ รอรับได้เลยนะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ